แนวคำโบราณเพิ่นว่าไว้ อย่ามาตั๋วหลอกต้มตกหล่มขี้หมาเถิก ล่อให้เที่ยวทางเลิกเหยียบขี้หมาจนเจ็บท้องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าไก่3 เดือนพอฆ่าม้า 3 เดือนพอขี่ งัวควาย 3 ปีได้ลูก เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามนะครับ ลดแลกแจกแถม มื้อนี้เอาเป็นชนิดที่ว่าให้แบ่งพี่แบ่งน้องเฮาไปเลี้ยงเลยนะครับ แต่ละโตป๊าดพี่น้องครับผม บ่อยากเว้าอยากอาย เล็บเลี้ยงยามเกี่ยวข้าวเลย มีแต่โตคักๆ ไปพ้อกับเจ้าของควายนำกัน เอาน้องบี สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ย มันคือคักคือแน่แท้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ตัวผู้ค่ะ
ควายผู้ติเนี่ย
แม่นค่ะ
สูงหลายปานใด ลูกผู้ใด
เป็นลูกชายเก้าเจริญค่ะ
ลูกชายเก้าเจริญ
จ้า
ครับ อายุ
ค่ะ อายุ 18 เดือน สูง 146 จ้ะ
อายุ 18 เดือน สูง
146 ค่ะ
46 18 เดือน สูง 146 แล้วติ
ค่ะ หนุ่มหล่อฟันน้ำนมเลยค่ะ
โอ้ 18 เดือนยังว่ามันใหญ่แฮงแท้ อันบัดที่นี่สิเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาเท่าไหร่นี่
เปิดแบ่ง 59,000 บาทค่ะ
59,000 พี่น้องครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรมา เบอร์หยังก่อครับ
098 จ้า
ครับผม
226 1413 จ้ะ
ครับผม ติดต่อได้ตลอด อยู่อำเภอหนองพอกพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ หม่องเก่าหม่องเดิม ที่เก่าเวลาเดิม บีบีฟาร์มควายงามเมืองร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้ควายใหญ่ๆ อายุหน่อยๆ นี่ครับผม เอาไปแก้ปัญหาการทับบ่ติด เอาแบบนี้ไปพี่น้อง คัก คักขนาดเลย หน้ากระดานเขาบักใหญ่เลย 18 เดือนแหม
ค่ะ
เอกสารครบเนาะ
เอกสารครบค่ะ
ปวดอ่ะ ปุ้ย หัวโหนกงามคักอีหลีพี่น้องครับผม เอาบัดที่นี่เบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้วครับ ลงไปฮอดขาเบิ่งกันนะ แข้งขาเบิ่ง <laughs> ป๊า ขามาคือใหญ่แฮงแท้พี่น้อง น่าพัฒนามากๆ เลย ครับผม นี่ล่ะพี่น้องครับผม ผู้ใดมาเห็นแล้วบักชนิดที่ว่าบ่เอากลับบ้านเมียสิจ่มพุ้นล่ะพี่น้องครับผมเนี่ย คักขนาดเลย อ่ะ บัดที่นี่สิให้เบิ่งด้านข้างเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งความงามเด้อพี่น้อง สีดอกเหล้าพร้อมบรรทัดหลังพี่น้อง ความงาม ขวัญเรามีฮอดขวัญปัดกองวีกอง ขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องครับผม ควายตัวนี้ขวัญรับแอก ขวัญซองทาง ขวัญทูนเข่า ขวัญเท้านางจ่า ใบหูใหญ่ไหล่หน้ากว้าง เล็บกะลาตางาม ตัวนี้ได้ เหมาะสำหรับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ค่ะ
ครับผม แต่ว่าตอนนี้อายุยังน้อยๆ อยู่
ค่ะ
เอาไปจับสัตว์ตอนเนี้ย
ค่ะ
อายุน้อยๆ จังได๋มันคือตัวใหญ่แฮงแท้น้องบี
ค่ะ
แล้วเกิดจากแม่
เกิดจากแม่สูง 150 ค่ะ
เกิดจากแม่สูง 150 แม่นพี่น้องครับผม
ค่ะ
โอ้ น่าพัฒนาตัวนี้ อันรับประกันตำหนิบ่นี่
รับประกันตำหนิทุกอย่างเลยจ้ะ
ส่งฟรีจักกิโลกว่าเฮาอะ
ส่งฟรีทั่วไทยคือเก่าจ้า
โอ้ย คักขนาดเลยพี่น้องครับผม
ค่ะ
บัดที่นี่เบิ่งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม หลังจากที่เฮาเบิ่งด้านข้าง เบิ่งด้านหน้าเขานะครับ บัดที่นี่มาเบิ่งด้านท้าย หางลาม หางยาว เล็บน้อยจิกดี เล็บกะลาพี่น้องครับผม โอ้ ใส่ได้หมดเลย เงาหางกะบักใหญ่เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย ท้ายแหมพี่น้อง กลมอุลุดส่ำกันกับหางช้างเลย หางก็เลยเนาะ ความงามได้ บัดที่นี่พิเศษ พิเศษ ดึงมาทางนี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ไอ้ตรงขวัญตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากควายสิหายากขวัญตรงนี้นะครับผม อันนี้ขวัญงาม ขวัญเป็นมงคลเลย โอ้ ใส่ได้ ใส่ได้ เข้าท่าปานเรือโก้ปานห่าน ควายน้อยตัวนี้พี่น้อง อายุเพิ่งได้ 18 เดือน
ค่ะ
กับความสูง สูง
146 ค่ะ
46 พี่น้องเปิดไว้
ค่ะ 59,000 ค่ะ
59,000 ต่อรองได้
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ครับผม อยากเข้ามาเบิ่งตัวเป็นๆ ตัวจริงๆ ก็อยู่บ้านโนนปลาเข็ง ค่ะ ครับผม อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับผม บัดทีนี้ก่อนสิตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเลี้ยงภูเม็งสิให้เบิ่งด้านหน้าจักหน่อย ควายตัวนี้หน้าสวยหน้าหล่อมากเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งกระดานเขาพี่น้อง เขาใหญ่
เขาใหญ่
หัวโหนกแม่เนาะ
ค่ะหัวโหนกดี หัวหม้อทองค่ะ
หัวโหนก ขวัญเล่าแม่ ปุ้ย ขวัญงามแฮง จมูกสี่เหลี่ยมผืนผ้า ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา หน้าเอา บัดทีนี้มาเบิ่งอยู่อ่องคอลาวพี่น้องครับผมพุ้นน่ะ
ค่ะ
ควาย 18 เดือน อ่องคอบักใหญ่เลยพี่น้อง เอิกบักพร้าวลาวพุ้นน่ะ
ค่ะ
ขวัญมีนะครับผม แล้วก็อัตลักษณ์ควายไทยมี แข้งขาใหญ่ เล็บงาม โอ้ บอกว่าพื้นให้เว้าเรื่องความงามของควายตัวนี้ เว้าจากนี้ฮอดมื้อเช้าบ่หมดดอกพี่น้องครับผม เอาเป็นจังซี่ ผู้ใดกำลังสนใจ อยากได้ควายผู้น้อย แต่ว่าโตใหญ่ๆ นี่เนาะ
ค่ะ
ครับผม เอาไปพัฒนาต่อ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนนี้ก็เอาไปจับสัตว์ น้องบีเฮาเปิดไว้ 59,000
ค่ะ
ครับผม สนใจก็โทรมาคุยกัน มาสอบถาม มาต่อรองราคากันเอาแต่ว่าเรารับประกันตำหนิให้
ค่ะ
ความสูงเราก็รับประกันไว้
ค่ะ
นะครับผม บวกลบไว้บ่เกินเซนหนึ่งส่งฟรีให้ทั่วประเทศพร้อมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอา อยากได้ก็โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม เอาครับผม มาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผม อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียจ้า
โอ้ คือควายผู้แท้เนาะ
ควายเมีย ตัวเมียค่ะ
โอ้ หน้าเขาลาวงามงามพี่น้องครับผม สีดอกลาว บัดที่นี่สิถามน้องบีว่า อันที่เป็นสีทองๆ ผมลาวนี่แหม
ค่ะ
เขาไปเฮ็ดไฮไลท์ให้มันตินี่
<laughs> หัวเพิ่นเป็นหม้อทองค่ะ
โอ้ หัวหม้อทอง
ค่ะ
อ๋อ พี่น้องครับผม ทำท่าเว้ากันไปแน่แยกกันไปนำซื่อๆ ดอกพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าหัวหม้อทองเด้อพี่น้องเด้อ ควายหน้าพัฒนา เขาเป็นเขาตกคันซ้อนนะครับผม ตาถือว่าตาสวยตางามเลยนะครับเนาะ ตัวนี้เบิ่งหน้ายาว เป็นควายตัวแม่นะครับหน้าบายศรีพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ลาวเป็นลูกผู้ใดบัดนี้
เป็นลูกสาวเก้าเจริญจ้ะ
ลูกสาวเก้าเจริญ
ค่ะ
สูงหลายปานใด
สูง 142 จ้ะ
อายุ
อายุ 1 ปี 8 เดือนค่ะ
ปี 8 เดือน สูง 142 บวกลบ โอ้ย หน้างามอีหลี ความงามได้หมดเลย
ค่ะ
น้องบีเปิดไว้หลายปานใดก่อนตัวนี้
เปิดไว้ 57,000 ค่ะ
57,000
ค่ะ
ครับผม ตัวนี้เปิดไว้ 57,000 เป็นควายตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเก้าเจริญ กับความสูง สูง 142 นะครับ อายุปี 8 เดือน ตาสวยงาม งามมากเลย หัวเป็นควายหัวหม้อทองพี่น้องครับผมมีขวัญสองทางพร้อม
ค่ะ
เขาตกคันซ้อน ใบหูใหญ่ ไหล่หน้ากว้าง ตัวนี้ได้ เล่าปลาคอ ข้อปลาเข็งได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเรื่องราคาพี่น้องจั่งโทรมาคุยกัน มาสอบถาม มาต่อรองเอา ความงามนี่ โอ้ย ได้หมด เบิ่งเอิกบักพร้าวลาวอยู่ว่ามันฮางเผิ้งหลวงป๊าด
ค่ะ
บักใหญ่ ขาก็ใหญ่แฮง พุ้นน่ะ ตางามเนาะ ขนสีทองเลยแม่น้องบีเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อ โตพี่น้องครับผม ว่ามัน นึกว่าเป็นทองหมดโตพี่น้องครับผม ความงามได้เลยควายตัวนี้นะครับ ความสูงก็ได้ อายุก็ยังน้อยๆอยู่เนาะ
ค่ะ อัตลักษณ์ก็ชัดเจนดี
เป็นควายสาวเด้อพี่น้องเด้อ สีดอกเลาเขาออกงามตัวนี้ได้
ค่ะสาวฟันน้ำนมเด้อค่ะ
อายุ 1 ปี 8 เดือน
ค่ะ
นะครับ ขวัญสองทางมี เขาเรียกว่าขวัญทูนเข้า ขวัญท้าวนางจานะครับผม อันนี้ก็น่าพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ มีขวัญรับแอก ขวัญหาบเงินหาบทอง ขวัญตกสวงทั้งสองฝั่ง ควายตัวนี้มีขวัญค้ำหน้าคูนหลังพร้อมพี่น้อง โอ้ คักขนาดเลยพี่น้องครับผม 57,000
ค่ะ
อุ้ย เบิ่งหน้าดู หน้ายกอกลอย หน้ายกอกเป็ดพี่น้องครับผม ขวัญสามก้อนเสาก็มีพี่น้อง ขวัญทัดดอก ขวัญทัดมาลามีเด้อควายตัวนี้เด้อพี่น้อง พ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ่งให้แล้วเรื่องขวัญนี่มีแต่ขวัญที่เป็นมงคลทั้งนั้นเลย เบิ่งว่าที่นี่มาเบิ่งทางข้างเบิ่งกันน่ะ โอ้ย แฮงคัก ความยาวได้พี่น้องครับผม พุ้นน่ะ โอ้ย เฮ็ดจูนพูนอยู่เนาะ <laughs> จะเป็นคักจะเป็นแน่ควายตัวนี้ แต่ว่าอันความงามนี่ได้ แต่ว่าเรื่องราคาให้คุยกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ ความยาวได้นะเนาะ ความยาวความสูง
ค่ะ
บัดที่นี่สิให้ไปเบิ่งด้านท้ายจักหน่อยนะครับผม ให้ไปเบิ่งด้านท้ายพี่น้องครับผม เห็นหางแล้วแฮงสิคัก พุ้นน่ะ หางจังได๋มาลามคักแท้ แหม ควายหางเกือบฮอดขี้ดินพี่น้อง โอ้ นี่แหละเขาว่าเจ้าผู้ท้ายร่ำรวย ควายงามเมืองร้อยเอ็ด ผู้ใดเนาะสิได้ขึ้นขับท้ายบายแสใส่หลังพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้เลยนะครับผม ท้ายสวยท้ายงามหางลาม เล็บกะลาตางาม อันนี้ได้ เล่าปลาคอ ข้อปลาเข็งได้พี่น้องครับผม ขวัญหาบเงินหาบทองมีนะครับผม บรรทัดหลังตรง โอ้ ความยาวก็เป็นควายสองห้องเด้อน้องบีนี่
ค่ะ
นะ ความยาวเป็นควายสองห้องเด้อพี่น้องครับผม โอ้ ยาวๆจังซี่เป็นตาไปพัฒนาอยู่เด้เนาะ
ค่ะ เป็นแม่บอกได้เลยค่ะ
โอ้ พี่น้องครับผม ความงามได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าราคาคุยกันเอานะครับ พ่อเลี้ยงภูเม็งมาเห็นแล้วก็บักชนิดที่ว่างาม ผู้ใดมาเห็นแล้วกลับบ้านบ่ซื้อเมียสิจ่มหมดเด้อแบบนี้เนาะ ครับผม เอาพี่น้องเบิ่งความงามเด้อพี่น้องเด้อ ด้านข้าง ให้เบิ่งด้านข้างคักๆพี่น้องครับผม ความยาวได้ ตัวนี้เป็นควายสองห้อง พี่น้องมองลงไปจนถึงด้านท้ายพี่น้องครับผม เงาหางใหญ่ส่ำกันกับคุบเข่า โอ้ย พุ้นน่ะ หางกะลาม หางเกือบฮอดขี้ดินเด้พี่น้องครับผม ได้หมดเลยเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ได้สัดได้ส่วนดีขนาดขนาดพี่น้องครับผม เป็นลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความสูงสูง 142 นะครับผม
ค่ะ
ส่งฟรีทั่วประเทศ
ค่ะ
ผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกนะครับ ที่มีเสื้อมีสายนะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้ คันซั่นเขาเจ้าสิว่าเด้อ ว่าควายตัวใดที่มีเสื้อมีสายมีชาติมีตระกูลนี่เป็นตาพัฒนา
ค่ะ
อันนี้แสดงว่าควายเป็นควายที่พัฒนามาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม อ่ะ บัดที่นี่เบิ่งด้านข้างไปหมดแล้ว บัดที่นี่มาเบิ่งด้านหน้าก่อน ตัดสินใจครั้งสุดท้ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคักๆ เบิ่งกันหน้าควายงามๆจังซี่ พุ้นน่ะ สันจมูกลาว โอ้ย คมขนาดส่ำกันกับไปเสริมดั้งมาใหม่พี่น้องครับผม หัวหม้อทองนะครับผม สันจมูกคมยาวนะครับ หน้าบายศรี หน้ายกอกลอยเขาว่านะครับผม ใบหูใหญ่นะครับ โครงสร้างดี เสื้อบักต้องบ่ฮ้อนล้นไก่กก แนวผมดกบ่ฮ้อนเป็นหัวล้านพี่น้องครับผม ลูกพ่อก็คือพ่อล่ะเนาะ ลูกเก้าเจริญครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อ ควายงามๆ พี่น้องครับผม ให้ตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งท่าลาวยืนพุ้นเอา โอ้ เฮ็ดเพิ่งเบิ่งว่ามันเบิ่งตื่นเสียมพี่น้อง งามคักอีหลีเด้อควายตัวนี้ เอาก็ฝากไว้ ผู้ใดกำลังมองหาใส่แม่บอกพี่น้องครับผม เสื้อสายดี ชาติตระกูลดี กับความสูงที่ว่าอายุเพิ่งปี 8 เดือนกับสูง 142 นี่เนาะ
ค่ะ
ครับผม เรารับประกันตามนี้ให้พร้อมส่งฟรี
ทั่วไทย
ทั่วประเทศพร้อม พี่น้องครับผม เข้าท่าปานเรือโก้ปานห่านเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากไว้ เอ้า โอเค ให้ตัดสินใจ สนใจก็โทรมาคุยกันนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม เอาครับผม มาเบิ่งอีกรายการหนึ่ง รายการสุดท้ายพี่น้องครับผม ควายจังได๋มาใหญ่กว่าช้างพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> มันใหญ่แฮงแท้น้องบี
ค่ะ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกน้องบีเลยจ้า
ครับ พ่อพันธุ์ประจำคอกสูงหลายปานใดนี่
ค่ะ สูง 172 ค่ะ
สูง 172 แล้วเป็นลูกผู้ใดครับ
เป็นลูกเพิ่มโชค CP ค่ะ
ลูกเจ้าเพิ่มโชคนะครับ
ค่ะ
ป๊าด พี่น้องครับผม ควายผู้ยักษ์เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งคนกับควายดูพี่น้องครับผม <laughs> ป๊าดเด้อ เนี่ย แล้วใหญ่แฮงคักอีหลีเด้
ค่ะ
โอ้ย พี่น้องครับผม บ่อยากเว้าอยากอาย เล็บเหลืองยามเกี่ยวข้าวเลย ควายยาว ควายใหญ่เด้อพี่น้องครับผม เทิงยาวเทิงใหญ่ บัดทีนี้เปิดไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้ 230,000 บาทจ้า
230,000
ค่ะ
ต่อรองได้พี่น้อง ส่งฟรีทั่วประเทศ ผู้ใดกำลังมองหาพ่อพันธุ์ไซส์ยักษ์เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ตัวนี้น่าสนมากๆเลย แต่ว่าเรื่องราคาให้พี่น้องโทรมาคุยกัน ควายจังใดมาใหญ่คักแท้ พ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นแต่อยู่ในสนามประกวดเท่านี้แบบนี้ ครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับผม อันนี้เฮาได้รีดน้ำเชื้อไป
รีดแล้วเลยค่ะ
รีดน้ำเชื้อแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อ ถ่ายพี่น้องครับผม ควายไปพ่อพันธุ์ประจำคอกเรา ชื่อว่าหยังก่อเจ้าเพิ่มโชค ชื่อหยังก่อ
ชื่อเพิ่มทรัพย์ค่ะ
ชื่อเพิ่มทรัพย์ ลูกเจ้าเพิ่มโชค มีแต่เพิ่ม ผู้ใดได้ไปก็มีแต่เพิ่ม <laughs> บัดทีนี้อายุได้จักเดือนจักปีแล้วก่อ
อายุได้ 4 ปีจ้า
เอาครับผม เบิ่งความใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผม เราเปิดไว้ 230,000 เอาพี่น้องครับผม ให้เบิ่งด้านท้ายจักหน่อยพี่น้องครับผม ท้ายใหญ่แฮงอีหลี ควายตัวนี้ถือว่าความสูงนี่เกินควาย คันไปเห็นอยู่กลางโคกนี่รับรองว่าแล่นแน่นอน <laughs> ควายจังใดมาใหญ่คักแท้พี่น้องโอ้ย
ค่ะ
อยากให้พี่น้องมาเห็นตัวเป็นๆ ไปเบิ่งความใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม อันนี้ตอนนี้คือเรารีดน้ำเชื้อแล้วนะครับ ผู้ใดกำลังมองหาควายพ่อพันธุ์ไซส์ยักษ์นะพี่น้องครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าฝากไว้ให้พี่น้องเฮา ผู้ใดกำลังมองหากำลังอยากได้นี่แหละ ตัวใหญ่ๆ พ่อเลี้ยงภูเม็งเข้ามาใกล้ท่วมหัว ท่วมหัวเรียบเลย
ค่ะ
ครับผม ใหญ่แฮงอีหลีนะครับผม นะครับ ความงามได้เบิดเลยพี่น้องครับผม เอาเป็นว่าอยากให้เขามาเบิ่งตัวจริงพุ้นละหลายกว่า หรือที่เหลือก็จังวิดีโอคอลมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ มันตัวใหญ่แฮง เราจับเรามันบ่ค่อยอยู่ มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่คักอีหลี เอาสิให้เบิ่งด้านหน้าหน่อยหนึ่งก่อนตัดสินใจพี่น้องครับผม ให้เบิ่งหน้าเขานะครับ กระดานเขา หัวโหนก โอ้ ได้เบิดเลยเนาะครับ ถือว่าช้างตัวหนึ่งพุ้นละไป เอา โอเคครับ นอกเหนือจากหั้นจังโทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับผม ให้เบิ่งด้านหน้าก่อนตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อ ความใหญ่ความงามได้เบิดตัวนี้ครับผม โอ้ย ว่าแม่นยักษ์พี่น้องครับผม ควายจังใดมาใหญ่คักใหญ่แน่ พ่อเลี้ยงภูเม็งก็สะออนนะครับ ต้องอยากให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดกำลังมองหานี่ล่ะพี่น้องครับผม ไซส์ใหญ่ๆจังซี่นะครับ พ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์ม จังโทรเข้ามาคุยกันมาสอบถามกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม มันโตใหญ่แฮงนะครับผม อยากให้พี่ให้น้องเฮาเข้ามาเบิ่งโตเป็นๆนะครับ ความสูงเด้อพี่น้องเด้อ สูง 172 สูง 172 แล้วที่นี่เราเป็นลูกของเจ้า
เพิ่มโชค CP ค่ะ
เพิ่มโชคนะครับ เจ้าเพิ่มโชคพี่น้องครับผม รายละเอียดนอกเหนือจากที่พ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ได้เว้าสู่ฟัง ให้พี่น้องโทรคุยสอบถามกับน้องบีฟาร์มนะครับ บีบีฟาร์มอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณน้องบี น้องบีมีหยังสิฝากกับ FC
ค่ะ น้องบีฝากขอบคุณชุดที่แล้วเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ น้องบีฝากขอบคุณชุดที่แล้ว
ครับ
เอื้อยอ้าย แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นติดตาม
ครับ ครับ
พ่อเลี้ยง แล้วก็ติดตามน้องบีจ้า
ครับ
ค่ะ คอกน้องบีนี่ก็สิมีประกันตำหนิให้ลูกค้า หน้าด่างหางดอกจ้า ดูกทรุดดูกจม ขาทกขาถอน ถ้าท้องน้องบีก็สิรับประกันท้องให้ค่ะ ความสูงนี่บวกลบบ่เกิน 1 เซนค่ะ ค่ะ แล้วก็คอกน้องบีก็ส่งฟรีทั่วไทยคือเก่าจ้า
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณน้องบีและก็ FC นะครับ ที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ทุกคนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามให้กำลังใจกัน มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ